คอนโดวิวโค้งแม่น้ำเจ้าพระยา The Trust Condo at BTS เอราวัณแต่งครบพร้อมอยู่เดินทางสะดวกติด BTS ช้างเอราวัณ เดินเข้าโครงการผ่าน Cover Walkway มีต้นไม้ใหญ่ดูสดชื่น ที่นี่เขาให้ส่วนกลางจัดเต็มทั้งพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ บรรยากาศร่มรื่นให้พักผ่อนกันได้อย่างเต็มที่ โถงล็อบบี้ได้พื้นที่กว้าง จัดชุดโซฟาไว้รองรับหลายมุม มีสระว่ายน้ำแบบ Infinity Edge Pool ขนาดใหญ่พร้อมส่วนจากุซซี่และพื้นที่พักผ่อน วาง daybed ไว้ริมสระบรรยากาศดีมากลมเย็นสบายทั้งวัน Library Room ก็มีให้มานั่งทำงานอ่านหนังสือกันได้ ติดกันเป็น kids room พร้อมเครื่องเล่น และยังมีพื้นที่สวนพร้อม pavilion ไว้ให้พักผ่อนกันได้ตลอด ห้องฟิตเนสวิวสระว่ายน้ำ เขาให้เครื่องออกกำลังกายมาแบบจัดเต็มทั้ง weight training และ cardio ด้านในแยกห้องโยคะไว้อีกโซน หรืออยากผ่อนคลายกล้ามเนื้อก็มีห้องซาวน่ามาให้อีกด้วย ที่นี่ออกแบบมาได้น่าอยู่มากๆ ห้องนี้ one bed ยี่สิบแปด ตารางเมตร เป็นขนาดห้องที่อยู่สบาย ภายในห้องแยกโซนเป็นสัดส่วน มุมนี้เป็นส่วนครัวได้ชุดเคาน์เตอร์ครัวพร้อมตู้เก็บของและซิงค์ล้างจาน เชื่อมต่อส่วนทานอาหารได้โต๊ะขนาด สอง ที่นั่งจัดวางมาได้ลงตัว ตรงนี้ยังวางตู้เย็นได้ด้วย ส่วนห้องนั่งเล่นจะอยู่ด้านในติดกับระเบียง พื้นที่เปิดโล่งเชื่อมต่อกัน พร้อมชุดโซฟาชั้นวางทีวีจัดมาให้ครบ นั่งดูทีวีและยังเห็นวิวด้านนอกได้ ตรงระเบียงออกไปยืนรับลมธรรมชาติ ชมวิวโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้ได้ทั้งวัน วิวดีมากๆ ห้องนอนแยกเป็นสัดส่วนพร้อมเตียง ห้า ฟุตกับตู้เสื้อผ้า built-in และมีมุมโต๊ะเครื่องแป้งอีกด้วย ห้องน้ำอยู่ด้านนอกได้สุขภัณฑ์ครบชุด แยกส่วนแห้งส่วนเปียกพร้อมระบบระบายอากาศ ฟังก์ชันตอบโจทย์ส่วนกลางจัดเต็มวิวโค้งแม่น้ำทำเลดีติดรถไฟฟ้า ไม่กี่นาทีถึงอโศก เชื่อมต่อสายสีเหลืองเพียง สอง สถานีเท่านั้น The Trust Condo at BTS เอราวัณเริ่ม หนึ่งจุดสามเก้า ล้านบาท สอบถามเพิ่มเติมโทร หนึ่งสามแปดแปด ได้เลยครับ